สวัสดีนะครับทุกๆคนวันนี้คลิปนี้ผมก็จะพามาดูแล้วก็มาเก็บ ผลผลิตนะครับจากต้นนี้เลยครับ นี่คือต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับชมพู่มะเหมี่ยว นี่เป็นต้นชมพู่มะเหมี่ยวที่ปลูกไว้ที่ ที่บ้านนะครับที่บ้านในกรุงเทพนะครับไม่ใช่เป็น ที่สวนไทรใหญ่นะครับ แต่ว่าคนปลูกเนี่ยก็จะเป็น เจ้าของสวนไทรใหญ่นั่นเองนะครับเป็นเป็นพ่อเองนะครับ ต้นชมพู่ต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่ ปลูกมาสักสิบ สิบกว่าปีแล้วครับน่าจะสิบกว่าปีได้ละ สิบกว่าปีแล้วนะครับ พวกผลต่างๆนะครับพวกลูกต่างๆก็ อ่า นี่ครับต้นนี้ ต้นนี้นะครับปลูกมานานแล้วปลูกมาสิบกว่าปีแล้วครับตอนนี้เป็นช่วงเช้าตรู่นะครับเช้าตรู่ของ ช่วงเดือนธันวาคมนะครับใกล้ๆจะสิ้นปีแล้วใกล้ๆจะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเป็นเดือนธันวาคมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามานี่นะครับคลิปนี้ ก็จะมาเก็บเจ้านี่เลยครับเก็บ ลูกชมพู่มะเหมี่ยวนะครับที่ออกผลผลิตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ลูกของเขาก็จริงๆแล้วต้นนี้ครับเก็บไป เก็บไปหลายทีแล้วครับเก็บไป ไปหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีลูกเหลืออยู่นะครับมีลูกหลงเหลืออยู่นะครับที่จะมาเก็บกัน โอเค นี่คือ ลักษณะลูกของเขานะครับเดี๋ยว พาไปดูใกล้ๆดีกว่า โอ้โห นี่ครับชมพู่มะเหมี่ยวนะครับหรือว่าเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น มาเลแอปเปิลนะครับมาเลแอปเปิลก็จะ นี่ครับลูกเขาก็อย่างนี้นะครับบางทีหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่า ชมพู่มะเหมี่ยวนี่ครับมันมันมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ในตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แบบว่า มาวางขายนะครับชมพู่มะเหมี่ยวก็จะผมไม่ผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นวางในซูเปอร์มาร์เก็ต ในท็อปในอะไรเงี้ยชมพู่มะเหมี่ยวผมไม่เคยเห็นนะ แต่เนี่ยครับ อยู่ที่บ้านของเราเรียบร้อยนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ ปลูกมานานครับปลูกมาเป็นสิบ เป็นสิบปีละสิบยี่สิบปีละ แล้วก็ลำต้นเขานะครับก็จะคล้ายๆ คล้ายๆต้นมะม่วงนะครับ จะคล้ายๆต้นมะม่วงนะ เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ผมจะให้ดูนิดนึงก่อนนะครับว่า ดอกเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนะผมหาดอกก่อน ดอกเขาตอนนี้เนี่ย ดอกเขาจะค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ ตอนนี้ดอกไม่เห็นแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับนี่ก็เป็น เป็นตัวอย่างของ ของช่อดอก ของเขานะครับ เป็นตัวอย่างของดอกของเขาเนี่ยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยครับเขาตุมๆแล้ว เนี่ยครับเขายังยังไม่บานนะครับ อันเนี้ยคือ คือตัวเป็นแบบปุ่มๆนะเป็นดอกๆละ เป็นดอกๆที่เขากำลังเริ่มเริ่มที่จะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะบาน บานนะเป็นดอกแบบ สวยงามสวยงามเลยนะครับ ลักษณะเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกรูปไปว่า ว่าดอกเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าจะจะค่อนข้างสวยงามเลยคือคือเป็นสีชมพูชมพูสีสวยเลยนะครับ นี่คือในช่วงที่เขายังยังไม่ได้เป็นแบบ อ่า ยังตุมๆอยู่นะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ลักษณะเนี่ยเขาก็นี่คือคือกิ่งนะครับ กิ่งกิ่งของเขาเนี่ย กิ่งเขาก็จะ เนี่ยครับ ตัวลูกของเขาเนี่ยก็จะออกมา ออกมาแบบจากจากกิ่งนะครับ คือเขาจะไม่ได้มีเป็นช่อเหมือนกับ ช่อดอกยาวๆเหมือนมะม่วงอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็น เป็นลักษณะที่ติดกับกิ่ง ติดกับลำต้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยติดกับลำต้นเลยนะครับ เนี่ยติดกับลำต้นติดกับกิ่งของเขาเลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ นี่นะครับใบใบจะเป็นทรง ทรงแบบ นี่ครับ จะมีปลายแหลมๆตรงนี้ครับ ตรง ตรงใบเขานะครับ ใบเขาก็จะลักษณะอย่างนี้ครับ จริงๆก็เป็นไม้ยืนต้นที่สามารถไปประดับได้นะครับ ประดับเป็นต้นไม้ใหญ่ๆในบ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าดอกเขาก็สีสวย แล้วก็ออกลูกออกผลได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ไล่ให้ดู ให้ดูลักษณะ ของดอกและผลของเขานะครับเขาจะเนี่ยครับ โผล่มาใน จุดที่เป็นตัว ลำต้นแล้วก็กิ่งก้านเลยนะครับ นี่เรามาดูลักษณะ ของ เนี่ยครับ ดอกเขาเนี่ยพอเขาผสมเรียบร้อยนะครับ ผสมกับเกสรตัวผู้ตัวเมียผสมกันเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องเป็นลูกนะครับ ลูกเขาก็เนี่ยครับ จะสังเกตว่าเขาจะโผล่มาจากลำต้นเลย <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ งั้นเวลาเก็บก็จะเก็บอาจจะมองว่าเก็บยากนิดนึงนะ เพราะว่าเขาโผล่จากลำต้นเลย แล้วก็เนี่ยครับเขาก็เริ่มเติบโตมา แล้วก็จะเป็น เป็นลูกขนาดใหญ่ในไม่ช้านะครับ จะเป็นลูก เนี่ยครับ จะเป็นลูกแบบเนี้ยในอีกไม่ช้านะครับ เนี่ย อันนี้ก็ ผลนะครับ เขาก็เปลี่ยนจาก คือเริ่มต้นนะเขาจะเป็นสีเขียวก่อนนะครับ สีเขียวแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นสี สีแดง สีอมชมพูอย่างนี้นะครับ นี่ ดูอย่างตัวอย่างตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ตัวอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวนะครับ เป็นสีแดง สีอมชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือจะเริ่ม จะเริ่มไปทางแก่ละ จะเริ่มแก่แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มไปทางสุกนะครับ เดี๋ยวภารกิจวันนี้ของผมเนี่ย ก็จะมาทำการปีนต้นชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยแหละครับ แล้วก็เก็บลูกไปนะครับ ไป ไปให้กับพวก เพื่อนๆแม่เขานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาหาดูลูก ลูกสุกกันนะครับ สำหรับภารกิจนี้ มา นี่นะครับ ผมว่า นี่ก็เริ่มได้แล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับ ลูกนี้ก็ได้ละ นี่ครับ ลูกนี้ได้ละ แต่จริงๆควรจะเป็นลูกสีม่วงๆมากกว่านะครับ ลูกสีม่วงๆจะ ลูกถ้าเป็นลูกสีม่วงๆนะครับ ก็เนี่ยครับจะได้ เนี่ยครับ อย่าง อย่างลูกนี้ก็เริ่มม่วงแล้ว นี่ผมเก็บเลยดีกว่า นี่นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็น นี่ครับ ลูกติดกับกิ่งอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บเลยดีกว่า นี่ครับ เด็ดออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วก็ ลูกเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็น บางคนก็จะบอกว่ามันเป็นระฆังคว่ำก็ได้นะครับ เป็นระฆังคว่ำ คว่ำลงมานะครับ อันนี้ก็คือปลายยอดระฆังนะครับ แล้วก็เป็นระฆังคว่ำลงมา สีเนี่ยครับ จะเริ่มไปทางสี สีออกม่วงๆแล้ว อันนี้ก็ต้องเก็บก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เก็บนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าไม่เก็บเนี่ย ก็จะมีตัวดีครับ มีตัวดีสอง สองหน่วยนะครับ มีตัวดีอยู่สองลายก็คือนกนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็กระรอกนะครับ นี่นะครับ จะให้ดู ผลผลิตนะครับ ของเราที่ถูกกระรอกจัดการนะครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เขาก็จะไวนะครับ ที่สวนเนี่ย โอเคครับ หนึ่งลูกละ ที่สวนไทรใหญ่นะครับ จะไม่ได้มีกระรอกนะครับ แต่ว่าบ้านที่กรุงเทพเนี่ยจะมีกระรอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นศัตรูพืช ศัตรูผลไม้อีกหนึ่ง หนึ่งรายการนะครับ หนึ่งอัตรา โอเค ลูกนี้ก็จะเนี่ยครับ ลูกนี้ก็ออกไปทาง ยังยังไม่ม่วงนะครับ จริงๆแล้วก็ยังไม่ม่วงอะ แต่ว่าต้องเก็บก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เก็บก็เรียบร้อยครับ ไปแน่ๆครับ โอเค ผมก็จะเก็บอีกลูกหนึ่งนะ นี่ ออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาจะ นี่ครับ ติดกันเลยอ่ะเขาติดกับลำต้นเลยอ่ะ ติดกับกิ่งเลยอ่ะ เวลาเด็ดก็จะส่วนนี้ก็จะถูกถลอกถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ เนี่ย ต้องถ้าเกิดว่าเก็บอย่างเชี่ยวชาญก็จะทำให้มันไม่ถลอกได้นะครับ เนี่ยเขาก็เสียดสีกับลำต้นเวลาที่ลมพัดไปพัดมานะครับ ตรงด้านท้ายลูกก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นพวก อ่า พวกเกสรตัวผู้ที่ที่ยังค้างๆอยู่นะครับ เนี่ย ที่ยังค้างๆอยู่ในระหว่างที่เขาเติบโตเปลี่ยนจากสภาพดอกมาเป็นสภาพของของผลนะครับ นี่ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูอีกลูกหนึ่งนี่ อยู่นู่นนะครับ อยู่นู่นเลย สุดปลายมือเลยอะ <laughs> นี่ผมกำลังปีนต้นไม้อยู่นะ <laughs> สูงประมาณสัก สามเมตรกว่าๆได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือจุดที่เป็น เป็นช่อ ช่อดอกช่อลูกเขานะ อยู่ติดกันเลย วิธีการเก็บผมก็จะเบี่ยงไปนิดนึงอย่างนี้ บิดเล็กน้อยครับ ก็ดึงออกมา นี่ ก็จะได้ตรงปลาย ตรงด้านบนของผลเนี่ย ชมพู่มะเหมี่ยวมันก็จะไม่ ไม่ช้ำนะครับ ไม่เป็นรอย อย่างนี้นะจ๊ะ นี่ก็สีออกไปทางม่วงๆแล้ว ม่วงนิดๆนะครับ จริงๆถ้าไม่มีกระรอกมันจะเก็บไว้อีกนิดนึงนะ แต่ว่านี่มันก็มีกระรอกกับนกมาจัดการนะครับ ผมต้องรีบเก็บก่อน โอเค ก็สวยงามดีนะ เดี๋ยวผมจะลองดมดูก่อน ผมว่ามันหอมๆดีนะ รสชาติมันเดี๋ยวผมจะไป สำหรับเรื่องรสชาติเดี๋ยวผมจะไปผ่าแล้วก็ลองกินให้ดูอีกทีนะครับ รีวิวรสชาติอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนกับคลิปก่อนๆที่ผมทำกับพวกมะม่วงนะ นี่นะครับ ก็เก็บมาได้อีกลูกหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูลูกนู้นกันดีกว่า นู่นนะครับ เป้าหมายถัดไปเราไปเก็บลูกนู้นกัน มาดูลูกต่อไปกัน ลูกนี้นะครับ ผมว่าเนี่ยครับ นอนขนานกับกับพื้นโลกเลย ขนานกับพื้นโลกนะครับเนี่ย ลูกนี้เอาไปด้วยเลยดีกว่านะครับ โอเค เก็บเลยดีกว่า ซึ่งเก็บง่ายดีนะครับ ลูกนี้ โอเค ได้อีกลูกนึงละ นี่นะครับ เปรียบเทียบสีนะครับ ลูกที่ดีๆที่ที่กินได้แล้วก็แก่ไปทางสุกแล้วก็ควรจะเป็นสีม่วงๆอย่างเงี้ยนะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่อีกลูกหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็เก็บลูกนี้ไปด้วยเดี๋ยวดีกว่านะครับ เก็บไปด้วยเลยดีกว่า นี่นะครับ ก็ไปทางม่วงๆละ จะเริ่มม่วงๆตรงหัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะส่งลูกนี้ไปที่ พนักงานกระจายสินค้าก่อนนะครับ